วันนี้จะ มาสอน การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ ถ้าใครพิมพ์ หรือว่าเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมานะคะ แล้วมีปัญหาเรื่องการพิมพ์ค้างเป็นแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือค้างแป้นแป้นของแป้นพิมพ์ของโน้ตบุ๊กค้างนะคะ ไม่สามารถกดตัวไหนได้แก้ไขไม่ได้อะ ในกรณีที่ เข้า หน้าจอไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าติดรหัสผ่าน พิมพ์ไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาลองแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ อันดับแรกปิดเครื่องก่อนนะคะ พอปิดเครื่องเสร็จนะคะ ถอด สายชาร์จนะคะ แล้วก็สาย ยู เอส บี ต่างๆ อันดับต่อไปนะคะ จะเป็นการถอดแบต เวลาถอดแบตนะคะ เราหาอะไรที่มันเล็กๆ สามารถจิ้มตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็หมุนไป ไม่ใช่ค่ะ เลื่อนไปฝั่งขวามือนะคะ สไลด์ไป แบบนี้นะคะ สไลด์ สไลด์แล้วก็ดึงออก เลื่อนออกได้เลย ง่ายมากนะคะ เวลาถอดแบต แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ หมุนน็อตนะคะ หมุนน็อต เอา ตอนนี้จะใช้ไขควง เบอร์เล็กนะคะ จะหมุนยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีไขควงไฟฟ้า หมุนน็อตให้หมดนะคะ ตัวน็อตของโน้ตบุ๊กจะเล็กมากค่ะ ถ้าใครมีไขควงไฟฟ้านี่จะสะดวกมากนะคะ แล้วก็เร็ว อ่า หมุนให้หมดนะคะ หมุนให้หมดเลย รอบๆนะคะ รอบๆแล้วก็ตรงไหนที่มีน็อตนะคะ หมุนออกให้หมด เพราะว่าตอนที่แกะออกนะคะ แกะตรงแป้นพิมพ์ข้างหน้าออก มันจะติดได้นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาแล้วเปิด เปิดหน้าจอตัวนี้ขึ้นมา เราจะใช้แกะแกะตรงนี้บริเวณขอบๆนะคะ ในขอบๆมันจะมีสายแพรเนาะ พอดีวิดีโอ ขัดข้องนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ สายแพรข้างในของคีย์บอร์ดมันจะ อ่ะอยู่ข้างในนะคะ เป็นสายแบนๆ ตอนที่แกะออกอะ ระวัง ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าก่อนที่แกะมันแกะยากมากค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลัง จากถอดสายแพรของคีย์บอร์ดเสร็จแล้วก็ใส่แบตนะคะ ไหนเราลองมา เปิดนะคะ เปิดดูว่าสามารถใช้งานได้ไหม อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กใช้เองนะคะ ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว ซื้อมาหลายปีแล้วค่ะ ปุ่มเปิ่มนี่หลุดออกหมดเลย <coughs> อ่า ไหนลองเข้าหน้าจอดูนะคะ <coughs> อันดับแรกนะคะ ใส่รหัสผ่าน อ่า ลืมเปลี่ยนภาษาขอโทษด้วยค่ะ ลองใส่ใหม่ค่ะ เปลี่ยนภาษาก่อน พอดีตั้งรหัสผ่าน ไว้ยาว รอสักครู่นะคะอ่าได้แล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ